สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกียง วันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ในพระวจนะพระคำของพระเจ้า ในพระธรรมสองโครินธ์นะครับ บทที่ สิบสอง ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบ วันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ถึงศักดิ์ศรีที่ว่าศักดิ์ศรีที่เราควรมีนั้นคืออะไร ศักดิ์ศรีที่แท้จริงคืออะไร และสิ่งที่เราควรจะยึดมั่นไว้ว่าเป็นศักดิ์ศรีของเรานั้นคืออะไร เราจะมีโอกาสได้เรียนจากพระวจนะพระคำตอนนี้ด้วยกันนะครับ
สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสิบ
ข้าพเจ้าจำเป็นต้องอวด แม้ว่าจะไม่มีประโยชน์ แต่ข้าพเจ้าจะพูดต่อไปถึงนิมิตและการสำแดงที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้ารู้จักชายคนหนึ่งที่อยู่ในพระคริสต์เมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว เขาถูกรับขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นที่สาม จะไปทั้งร่างกาย หรือไปโดยไม่มีร่างกาย ข้าพเจ้าไม่รู้ พระเจ้าทรงรู้ ข้าพเจ้ารู้ว่าชายคนนี้จะไปทั้งร่างกายหรือไม่มีร่างกาย ข้าพเจ้าไม่รู้ พระเจ้าทรงรู้ ถูกรับขึ้นไปยังเมืองบรมสุขเกษม และได้ยินถ้อยคำที่บอกไม่ได้ ซึ่งไม่อนุญาตให้มนุษย์กล่าวถึง สำหรับชายคนนั้น ข้าพเจ้าอวดได้ แต่สำหรับตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าจะไม่อวดเลย นอกจากจะอวดเรื่องความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพราะว่าถ้าข้าพเจ้าอยากจะอวด ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่คนโง่เขลา เพราะว่าข้าพเจ้าจะพูดความจริง แต่ข้าพเจ้างดไว้ เพื่อจะไม่มีใครประเมินข้าพเจ้าสูงกว่าสิ่งที่เขาได้เห็นในตัวข้าพเจ้า หรือฟังจากข้าพเจ้า และเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไป เนื่องจากการสำแดงอันยิ่งใหญ่ ก็ทรงให้มีหนามในเนื้อของข้าพเจ้า ซึ่งเป็นทูตของซาตานที่คอยโบยตีข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะไม่ยกตัวเกินไป เรื่องหนามนั้น ข้าพเจ้าวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงสามครั้ง เพื่อขอให้มันหลุดไปจากข้าพเจ้า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่า การมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้น ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอ ในการถูกเยาะเย้ยต่างๆ ในความลำบาก ในการถูกข่มเหง ในเหตุวิบัติต่างๆ เพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากเมื่อนั้น
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสิบนั้นเป็นพระคัมภีร์ที่หลายๆคนนั้นรู้จักดีแล้วก็หลายๆคนนั้นก็จดจำในพระคำบางข้อได้นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นจดหมายจากอาจารย์เปาโลที่เขียนไปยังคริสตจักรโครินธ์ขอบคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้สอนให้เรารู้ถึงความจริงหลายประการด้วยกันซึ่งในวันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ถึงความจริงบางประการจากพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยกันคือเรื่องของศักดิ์ศรีที่แท้จริงที่เราควรยึดถือไว้พี่น้องที่รักครับหลายๆครั้งเราเป็นมนุษย์เรามักจะพูดว่า เสียอะไรก็เสียได้อย่าเสียศักดิ์ศรี แพ้อะไรก็แพ้ได้แต่เราจะไม่ยอมแพ้ให้กับศักดิ์ศรีของคนอื่นนะครับที่จะมีเหนือเราหลายๆครั้งการที่เรายึดถือศักดิ์ศรีของเราอย่างมาก แต่เราไม่เคยรู้เลยครับว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงนั้นคืออะไร หลายๆคน ยอมที่จะตีกันหัวร้างข้างแตกเด็กนักเรียนหลายๆคนที่ยอมตีกันเพราะว่ามีความรู้สึกหวงศักดิ์ศรีสถาบันของตัวเองแต่หลายๆครั้งผมก็รู้สึกสงสัยเหลือเกินว่าเราเข้าใจคำว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงมากน้อยเพียงไรพี่น้องที่รักครับศักดิ์ศรีที่เราควรภาคภูมิคืออะไรหลายๆคนสำหรับเขาอาจจะเป็นอีโก้ หลายๆคนอาจจะเป็น self-esteem หรือความเชื่อมั่นความมั่นคงในตนเองที่เขายึดถือไว้แต่ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับได้พูดถึงว่า เรานั้นจะมีศักดิ์ศรีที่แท้จริงคืออะไรพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพูดถึงศักดิ์ศรีที่แท้จริงไว้ในพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลได้พูดถึงนิมิตตอนหนึ่งนะครับคือชายคนหนึ่งซึ่งใน นักอธิบายพระคัมภีร์หลายคนก็เชื่อว่าอาจารย์เปาโลอาจจะอธิบายถึงอาจารย์เองในการที่ชายคนนี้ถูกรับไปยังสวรรค์ชั้นที่สาม ถ้าเกิดเราดูในพระคัมภีร์ตอนอื่นๆนะครับสวรรค์ชั้นที่สามเนี่ยหลายครั้งก็ถูกเรียกว่าเมืองบรมสุขเกษมหรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นสวรรค์ที่เราจะสามารถอยู่ร่วมกันกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้นะครับ อาจารย์เปาโลได้พูดถึงนิมิตนี้นะครับโดยอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าอาจารย์ถูกรับไปทั้งร่างกายหรือเปล่านะครับแต่ว่าอาจารย์ถูกรับไปและได้ยินถ้อยคำซึ่งไม่ได้อนุญาตให้คนอื่นได้ทราบและอาจารย์ยังบอกอีกว่าสำหรับชายคนนั้นข้าพเจ้าอวดได้แต่สำหรับตัวข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าจะไม่อวดเลยนอกจากอวดเรื่องความอ่อนแอของข้าพเจ้าพี่น้องที่รักครับ ศักดิ์ศรีที่เรามีนั้นเป็นศักดิ์ศรีที่เราควรอวดก็คือศักดิ์ศรีแห่งความเป็นนิรันดร์ครับ เราต้องไม่ลืมนะครับว่าชีวิตของเรานั้นเกิดมาเพียงชั่วคราว สิ่งต่างๆที่เรามีที่เราเป็นนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนเชื้อชาติใดเรียนในสถาบันใดสิ่งต่างๆนั้นเป็นเรื่องชั่วคราวทั้งนั้นครับผมเคยคุยกับน้องๆหลายคนที่จบมาจากสถาบันที่มีเรื่องราววิวาทและทะเลาะกันระหว่างสถาบันแต่หลังจากจบออกมา สี่ห้า ปีสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ลบเลือนหายไปจากความทรงจำแล้วก็ไม่กลายเป็นศักดิ์ศรีที่เขายึดถือไว้อีกเลย จะเห็นว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงนั้นเป็นศักดิ์ศรีที่ควรจะนิรันดร์และถาวรเหมือนกับที่อาจารย์เปาโลได้บอกว่า สิ่งที่เขาอยากจะอวดก็คือการที่ชายคนนี้ได้อยู่ร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมืองบรมสุขเกษมนะครับในสวรรค์ชั้นที่สามสิ่งที่เราควรอวดคืออะไรครับก็คืออวดเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าศักดิ์ศรีที่แท้จริงของคือก็คือการได้รับชีวิตนิรันดร์ที่เราได้รับจากพระเจ้า สิ่งต่างๆนั้นที่เรามีนั้นเป็นเพียงหยากเยื่อครับที่จะหายไปตามกาลเวลาแต่ศักดิ์ศรีที่พระเจ้าทรงมอบให้เรานั้นคือชีวิตนิรันดร์ที่อยู่ในชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่เราควรอวดและเราควรจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้รู้ว่าศักดิ์ศรีของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะมอบให้กับทุกๆคนเช่นเดียวกันประการที่สองนะครับของเรื่องศักดิ์ศรีที่แท้จริงนะครับก็คือพระคุณของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและประเสริฐ สิ่งที่เป็นศักดิ์ศรีของเราเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นและเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้ตัวเรานั้นเป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนกับที่อาจารย์เปาโลได้อธิษฐานขอให้หนามใหญ่ในชีวิตของอาจารย์นั้นออกไปแต่พระเจ้าก็ทรงทิ้งหนามใหญ่นั้นเอาไว้นะครับและพระเจ้าได้ให้ข้อคิดกับอาจารย์เปาโลว่าพระคุณของพระองค์นั้นก็เพียงพอแล้วกับชีวิตของอาจารย์เปาโลขอบคุณพระเจ้านะครับหลายๆครั้งเราหลงลืมไปและเราลืมไปว่าในชีวิตของเรานั้นได้รับพระคุณพระเจ้ามากมายเหลือเกินหลายๆครั้งเราพึ่งพาความแข็งแรงความรอบรู้และสติปัญญาของตนเองครับ ทำให้เราหลงลืมไปว่าภายใต้เบื้องหลังสิ่งที่เราทำได้นั้นเป็นผลมาจากองค์พระเจ้าทั้งนั้นเป็นของประทานที่มาจากเบื้องบนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงนั้นเป็นศักดิ์ศรีที่เราได้รับจากพระคุณของพระเจ้า และประการสุดท้าย ในเรื่องของศักดิ์ศรีที่แท้จริงนั้นก็คือว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงจะเด่นชัดขึ้นเมื่อเราพอใจในความจำกัดของตัวเองครับพี่น้องที่รักในข้อสุดท้ายในพระคัมภีร์ตอนนี้คือข้อที่สิบนั้นบอกว่าเพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความลำบากในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆเพราะว่าเมื่อข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากขึ้นเมื่อนั้นขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับชีวิตของอาจารย์เปาโลที่ได้เรียนรู้กับพระเจ้าจริงๆนะครับว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงของพระเจ้าศักดิ์ศรีที่อยู่ในชีวิตของเราที่แท้จริงนั้นเป็นศักดิ์ศรีเมื่อเรารู้ถึงความจำกัดของตัวเองครับพี่น้องความจำกัดของตัวเองนั้นอาจจะทำให้เรานั้นน้อยเนื้อต่ำใจในบางคนนะครับว่าเราสามารถทำอะไรบางอย่างได้จำกัดแต่พี่น้องครับ เพราะว่าเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และเพราะพระเจ้าอวยพรเราทำให้ความจำกัดของเรานั้นกลายเป็น อุปกรณ์ที่จะสามารถทำให้พระราชกิจของพระเจ้านั้นสำเร็จได้ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราจึงมีโอกาสได้ขอบคุณพระเจ้าและไม่พึ่งพากำลังของเราเองเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงอยากจะหนุนจิตชูใจพี่น้องที่รักนะครับให้พึ่งพากำลังที่มาจากพระเจ้าให้ยึดถือศักดิ์ศรีที่แท้จริงศักดิ์ศรีที่แท้จริงคืออะไรครับประการที่แรกนะครับศักดิ์ศรีที่แท้จริงก็คือศักดิ์ศรีที่ถาวรและเป็นนิรันดร์คือเรื่องชีวิตนิรันดร์คือเรื่องความรอดศักดิ์ศรีที่แท้จริงอย่างที่สองก็คือศักดิ์ศรีที่เราได้รับจากพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเจ้านั้นเพียงพอในชีวิตของเราครับและประการสุดท้ายศักดิ์ศรีที่แท้จริงนั้นคือการที่เรารู้ถึงข้อจำกัดของเราและทำให้พระองค์นั้นเข้มแข็งขึ้นในชีวิตของเราหวังว่าพระคัมภีร์ตอนนี้จะเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องทุกๆคนในการดำเนินชีวิตนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ